ฝนก็ตกรถก็ติด กว่าจะไปถึงห้าง กว่าจะเลิกงาน กว่าจะอะไรโอ้
โอ้ยจะบ่นอะไรนักหนาล่ะก็มันโปรโมชั่นไหมล่ะจะบ่นทำเพื่อ
โหแล้วเนี่ย ขวดพลาสติกอ่ะ 450 ปีกว่าจะย่อยสลาย เราเก็บไว้ใช้ประโยชน์ในอนาคตก็ได้ น้ำท่วมผูกเป็นแพลอยไปได้ด้วยนะปลูกต้นไม้ก็ได้ รีไซเคิลก็ได้
นี่มันรกเกินไปปะเนี่ย ทิ้งเถอะ
ทิ้งได้ยังไง นี่งานศิลปะจิตใจมันต้องไปคู่กันกับงาน โอ้โหแบบ
เฮ้ย ทำไร
ปัญหานี้แก้ง่ายนิดเดียว
ด้วยเครื่องกรองน้ำ STIEBEL ELTRON ใช้งานก็ง่าย
ชีวิตดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
เรื่องน้ำมั่นใจ STIEBEL ELTRON จากเยอรมนี